สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ ก็วันนี้ข่าวแรกอาจจะเป็นเรื่องที่ฟังดูน่ายินดีนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ผ่านมาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีภาพของรัสมุสฮอยลุนนะคะ แล้วก็เมสันเมาท์เนี่ยสามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่แคริงตันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่รัสมุสฮอยลุนเนี่ยบาดเจ็บไปตั้งแต่เกม pre-season ที่เจอกับอาร์เซนอลในส่วนของ เมสันเมาท์เองเนี่ยเจ็บไปในเกมที่เจอกับไบรตันนะคะ ก็ทำให้ไม่ได้ช่วยสโมสรได้อย่างเต็มที่ ก็มีอาการเจ็บ hamstring กันอยู่ แล้ววันเสาร์นี้ก็จะเป็นเกมที่แมนยูไปเยือนคริสตัลพาเลซนะคะ จริงๆในเกมที่แมนยูเอาชนะบอนสลีย์ไปเนี่ยก็มีภาพของ ไทเรลมาราเซียมาชมเกมด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีการปล่อยภาพว่าเจ้าตัวนั้นกำลังซ้อมยิมวิ่งลู่วิ่งอยู่อย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าอาจจะใกล้แล้วสำหรับการที่จะกลับมาช่วยทีมได้ แต่ก็คงต้องรอกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ พูดถึงมานูเอล อูกาเต้กันบ้างค่ะ ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีการได้พูดคุยกับนักเตะแมนยูหลายคนไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส ลิซันโด มาติเนส แล้วก็เปยิสตรี ซึ่งเขาก็เปิดเผยว่าเขาตั้งตารอมากๆสำหรับการที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันคือหน้าที่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ แล้วก็เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยที่แฟนๆเนี่ยส่งข้อความหาเขาตั้งแต่ข่าวมันออกไปแรกๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าทางแฟนๆของปีศาจแดงเนี่ยควรจะได้เห็นสโมสรคว้าแชมป์แล้วก็นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังไว้นะคะ แล้วก็เมื่อถามถึงแรงกระตุ้นในการที่ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงทางอูกาเต้เขาก็บอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์สโมสรนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าสโมสรแมนยูนั้นเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีเหล่าตำนานที่ลงเล่นในสโมสรแห่งนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับการพูดคุยกับเปยิสตีเนี่ยคือเปยิสตีก็บอกด้วยว่า ทั้งบรรยากาศการแข่งขันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ได้คุยกับบรูโน่คุยกับลิชาแบบเยอะมากๆ มันก็เลยทำให้เขายิ่งรู้สึกกระหายกับการที่อยากจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ แล้วเขาก็รู้ว่าการย้ายมาที่แมนยูเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และเขาก็พร้อมสำหรับสิ่งนั้นค่ะ ข้ามฝั่งไปที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมในพรีเมียร์ลีกเจอกัน ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้ก็เสมอกับอินเตอร์ไป0-0นะคะ แต่ว่าก็มีเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่าเควินเดอบรอย เจอกับอาการบาดเจ็บแต่ว่าตอนนี้เป๊ป กัวดิโอลาเขาก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าทางเดอบรอยนั้นบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็คงต้องมีการคุยกับทีมแพทย์หลังจากนี้ ส่วนอาร์เซนอลนะคะเกมล่าสุดเพิ่งจะบุกชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป1-0นะคะ แล้วก็ไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดด้วยเพราะว่าโอเดการ์ดเนี่ยเจ็บไปตั้งแต่เกมทีมชาติตอนที่นอร์เวย์เอาชนะออสเตรีย2-1นะคะ แล้วก็มันจะทำให้เกมที่ต้องเจอกับอตาลันตารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตัวโอเดการ์ดจะหมดสิทธิ์ลงเล่นแน่นอนแล้ว เพราะว่าอาร์เตต้าเขาออกมาเผยถึงอาการบาดเจ็บนะคะว่าน่ากังวลเหมือนกัน เพราะว่าจากผลสแกนเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามีความเสียหายบางส่วนที่เอ็นข้อเท้า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะคะที่จะเสียผู้เล่นคนสำคัญไปนะคะ ซึ่งอาร์เตต้าเขาก็หวังว่าคงจะไม่ใช้ระยะเวลาพักฟื้นนานมาก แต่ก็อาจจะต้องเสียหายไปหลายเกมพอสมควร และสำหรับบิ๊กแมตช์คู่นี้เขาจะเจอกันวันอาทิตย์นะคะ ต้องบอกว่าอย่างโอเดการ์ดเองเนี่ยก็เชื่อมโยงกับวิธีการเล่นของอาร์เซนอลอย่างมากเลยทีเดียวนี้น่าจะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญนะคะ แล้วนี่เป็นศึกแย่งจ่าฝูงกันด้วย เพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 2 แต้มนะคะ ถ้าอาร์เซนอลชนะได้เนี่ยก็จะก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูง แต่ว่าถ้าซิตี้ชนะได้ก็ยังคงครองจ่าฝูงเหมือนเดิม ส่วนเรื่องราวการพิจารณาคดีความ 115 ข้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คาดว่านู่นแหละต้นปี 2025 ที่พอจะทราบว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะถูกบทลงโทษอะไรหรือว่าจะรอดนะคะ อันนี้คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้ค่ะ